Mercedes-Benz E สอง สอง ศูนย์ D AMG Dynamic ปี สองพันสิบหก รุ่นนี้จัดมาเต็มๆแบบท็อปๆเท่าที่เครื่องดีเซลจะให้ได้ วิ่งมาน้อย ราคาเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาท สวัสดีค่ะ แฟนเพจเบนซ์มอเตอร์มอที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ไลฟ์นี้นะคะพบกันกับนันชูอีกหนึ่งไลฟ์ค่ะ แน่นอนเลยนะคะ จัดรถสวยออปชั่นจัดเต็ม เครื่องดีเซลแบบนี้ใครกำลังตามหาอยู่มาทางนี้ได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยขอฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่สนใจอยากจะแท็กเพื่อนๆใต้คอมเมนต์นี้นะคะ เชิญได้เลยยินดีมากๆค่ะ เอาล่ะวันนี้นะคะได้พานะคะสีขาวสวยๆ คันนี้มาฝากกันกับ Mercedes-Benz E สอง สอง ศูนย์ D AMG Dynamic นะคะ คันนี้เป็นรถในปี สองพันสิบหก ค่ะ เครื่องดีเซลทั้งประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ได้ออปชั่นที่จัดเต็มสุดหรูมาฝากกันอีกด้วย และนะคะต้องขอเออทำตัวหนาๆ ใหญ่ๆ เอาไว้เลยนะคะว่าออปชั่นคันนี้เนี่ยจัดเต็มตัวท็อปเท่านั้นเท่าที่เครื่องดีเซลจะให้ได้เลย แบบที่โฉมปัจจุบันเนี่ยให้คุณไม่ได้เท่านี้นะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าจัดอะไรมาให้บ้างนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ กับไฟ Multi Beam แอล อี ดี สุดหรูส่องสว่างได้ไกลถึงครึ่งกิโลเมตรเลยนะคะ แล้วก็ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี หลายชิ้นมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า ดาวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ กันชนด้านหน้า เอ เอ็ม จี ค่ะ รับกับโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ และที่สำคัญมีกล้องด้วย คันนี้จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ไล่กันมาที่ด้านข้างชมความหรูหรามาถึงด้านนี้ Mac เอ เอ็ม จี ค่ะ ห้า ก้านคู่นะคะ แล้วก็ Caliper Brake เนี่ยนะคะที่เป็น สัญลักษณ์นะคะ Mercedes-Benz แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับจานเบรกที่เป็นรูใหญ่ๆนะคะ โอ้โห จัดเต็มมากๆเลยนะคะ ถัดกันมาที่ด้านข้างเนี่ยชิ้นนี้ที่จะได้สำหรับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี เลยนะคะ ก็คือสเกิร์ตด้านข้างค่ะ สวยๆหรูๆแบบนี้ไปดูความหรูที่ข้างหลังกันต่อค่ะ ถัดกันมาที่ด้านหลังนะคะ โอ้โห คันนี้ E-Class เนี่ยต้องบอกเลยว่าแบบทั้งใหญ่แล้วก็หรูมากๆเลยนะคะ ดูในส่วนของไฟท้ายตรงด้านนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาซูมดูใกล้ๆนะเขาจะมีความแบบเหมือนมีคริสตัลเล็กๆๆๆๆอยู่ด้านใน เวลาแตะไฟเบรกเนี่ยมันจะมีความระยิบระยับนะคะ คือสวยสวยมากๆเลยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะสำหรับกันชนด้านหลังเป็น เอ เอ็ม จี ค่ะ ปลายท่อคู่สวยๆเลยนะคะ ตรงบั้นท้ายเขาเนี่ยมีความแบบโค้งมนสวยงามมากๆ ฝาท้ายนะคะเป็นไฟฟ้าเรียบร้อย ดูช่องเก็บของสิคะโอ้โห ยิ่งใหญ่ใหญ่โตมากๆเลยนะคะ ก็คือเก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ๆ แบบนี้ได้มากกว่า หนึ่ง ใบแบบสบายๆเลยที่สำคัญยังสามารถพับเบาะนะคะ ด้วยการดึงสลักด้านนี้ได้อีกด้วย เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านใน จะเก็บเยอะไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในดีกว่าว่า ช่องเก็บของใหญ่ขนาดนี้ด้านในใหญ่ขนาดไหนค่ะ เข้าประตูผ่าน Keyless Go มาเรียบร้อยนะคะ อือหือตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีความ อวกาศนะคะ เหมือนยานอวกาศแบบหรูๆเลยนะคะ คือแบบว่าห้องโดยสารภายในเนี่ยหรูมากๆเลยนะคะ คือถ้าไม่มองก็คือไม่ได้เลยนะคะ กับหน้าจอยาวๆเหมือน สอง จอต่อกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นมาตรวัดแบบดิจิตอลมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้เองนะคะก็เป็น touchpad นะคะ สามารถควบคุมระบบต่างๆนะคะ ได้ตรงด้านนี้เลยโอ้โหพูดเลยว่ามันสะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับพวงมาลัย multifunction ค่ะ สามารถเปลี่ยนเกียร์ตรงด้านนี้ได้เลยเป็นเกียร์ เก้า speed ด้วยกันนะคะ สวยๆ เบาะนะคะ ต้องบอกเป็นเบาะหนัง Nappa นะ มีความนุ่มมากๆ ปรับด้วยไฟฟ้าได้ค่ะ แล้วก็สำหรับคอนโซลตรงกลางนะคะ ตรง trim ด้านนี้เนี่ย อยากให้สังเกตนะว่านี่คือลายไม้จริงๆ ค่ะ ลายไม้ Open Pore Black Ashwood นะคะ คือสวยมากเลยอะนะคะ มันได้มีความรู้สึกว่าผสมผสานหลาย ๆ texture เข้าด้วยกัน ความใส่อะไรที่เป็นลายไม้เข้ามาตรงเนี้ยมันเพิ่มความหรูหรามาก ๆ แล้วก็มาถึงพื้นที่คอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นเอ่อ black piano สวย ๆ เงา ๆ แบบนี้เลยนะคะ นาฬิกาอนาล็อกนะ ให้ feeling ให้กลิ่นอายความคลาสสิกของ Benz มาก ๆ เลย แล้วพื้นที่ตรงนี้ก็จะแบบโล่ง ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเกียร์เนี่ยถูกย้ายมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราสามารถควบคุมนะคะ ระบบต่างๆ ผ่านทาง touchpad ด้านนี้ได้เลยนะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกล้องนะคะ รอบคันด้วยนะ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ขับขี่ปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องกลัวจุดอับสายตาใด ๆ เลยทั้งสิ้นค่ะ แล้วก็ยังมีหลังคา panoramic sunroof แบบนี้ด้วยนะคะ โอ้โห มีความแบบหรูหราขั้นสุดจัดเต็มแบบ top option มาก ๆ เลย เดี๋ยวแวะไปดูด้านหลังกันนิดนึงค่ะ โอ้โห เบาะหนัง Nappa นี่มันนุ่มดีจริง ๆ เลยนะคะ แล้วเบาะหลังนะ ความใหม่ของเขาคือยังตึงเป๊ะอยู่เลย เหมือนไม่เคยมีคนนั่งมาก่อนเลยนะคะ สุดยอดจริงๆ legroom เหลือๆ headroom สบายๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีหลังคาแก้วนะคะ ที่ด้านหลังเนี่ยอีกด้วย เพิ่มความโปร่งโล่งสบายนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยลายไม้ Open Pore Ashwood เนี่ยยังมาถึงด้านหลังตรงนี้อีกด้วย สวยๆเลยค่ะ เครื่องเสียง Burmester ฟังสบายๆ ชิลๆเวลาเดินทาง perfect มากเลยนะคะ คันนี้ใครสนใจนะคะ พิมพ์สนใจใต้ไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ และสำหรับ Mercedes-Benz E สอง สอง ศูนย์ D AMG Dynamic คันนี้นะคะ เป็นรถในปี สองพันสิบหก นะคะ แตะถนนมาเบาๆค่ะ เพียง แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นเครื่องยนต์ diesel ล้วนเลย สองพัน ซีซี เทอร์โบด้วยกันค่ะ ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะคะ ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆไปเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจวันนี้นะคะ แบบจัดเต็มนะคะ ชุดแต่ง AMG แบบทั้งคันแบบนี้ แบบที่รุ่นใหม่ๆก็ให้คุณไม่ได้นะคะ ที่ Benz Motor Mall ของเราค่ะ ให้คุณเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาชมรถคันจริงว่าสวยเนียบขนาดไหนนะคะ เข้ามากันได้เลยที่ถนนรัชดาภิเษกนะคะ โชว์รูมของเราอยู่ที่นี่เลยค่ะ และสำหรับไลฟ์นี้นะคะนาชูต้องขอตัวลาไปก่อน ไลฟ์หน้าจะพาคันไหนมาให้ได้ชื่นชมกันนั้น ติดตามกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ